วิดีโอนี้จะเป็น random นะคะ จะมาถามเกี่ยวกับโชคลาภ เงินทองว่าจะมีโชคมีลาภไหม จากไพ่โดยรวมดูแล้ว โชคลาภจะมาจากการทำงาน การค้าขาย การติดต่อทางธุรกิจมากกว่านะคะ จะไม่ได้มีจากการเสี่ยงโชคนะคะ หรือการ พนันขันต่อเท่าไหร่นะคะ โชคลาภจะได้จากการเจรจาต่อรองซื้อขาย การมุ่งมั่นในการประกอบอาชีพ การทำมาหากิน การทำงานที่เราทำอยู่ทุกวันนะคะ อย่าไปคาดหวัง สิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ให้ ทำงาน แล้วจะประสบผลสำเร็จนะคะ โชคลาภจะได้จากการทำงานแน่นอน ถ้าเรามีความตั้งใจ ความมุ่งมั่น ความขยัน นะคะ ตอนนี้ช่วงนี้ถ้าเราทำประกอบธุรกิจอะไรอยู่ ออกไปติดต่อสื่อสารหรือจะทำออนไลน์ก็ได้ มีโอกาสประสบผลสำเร็จแน่นอน มีการคุยเจรจากับลูกค้าอยู่นะคะสำเร็จแน่นอน มีการต่อรองนะคะ ได้ผลประโยชน์นะคะ ช่วงนี้ให้ออกไปหาลูกค้าได้เลย ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าที่คุยอยู่เจรจาอยู่นะคะ ออกไปคุยไปติดต่อกับลูกค้าได้เลย เพราะว่าตัวเราเองเป็นคนที่มีความฉลาดความสามารถนะคะ สามารถที่จะเจรจาต่อรองเป็นผลสำเร็จได้เงินได้ทองกลับบ้านแน่นอนค่ะ เป็นแรนดอมนะคะ สามารถดูได้กับทุกคน ไม่มีระยะเวลานะคะ ดูได้ตลอดนะคะ เพื่อนๆ